อันนี้อยู่ที่ อเมริกานะคะ แล้วก็ มาเที่ยวนะคะ แต่ว่า ฉันติดโควิดเธอ ตั้งแต่มีโควิด อุบัติการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาบนโลกมนุษย์เนี่ยไม่เคยเป็นเลยนะ อยู่เมืองไทยไม่เคยเป็นโควิดเลยนะที่นี่อยู่โรงพยาบาลควรจะเป็นอะไรที่แบบกลุ่มเสี่ยงถูกปะไม่เป็นไม่เคยติดโควิด มาอเมริกาปุ๊บ ติดเลยจ้า ได้เที่ยวอยู่ 3 วันนอกนั้นนอน จะตายเอาเนี่ย คือสายพันธุ์ใหม่เนี่ยค่ะ ติดง่ายมากมั้ง เออ ไม่รู้ไปติดจากตรงไหน ไม่บนเครื่องก็ สนามบินอะ แล้วก็ อาการก็ ตอนแรกเจ็บคอมาก ก็แบบเฮ้ยอากาศเปลี่ยนหรือเปล่า เจ็บคอมากเสร็จปุ๊บเริ่มมาละไอไอแบบมีเสมหะ แบบคอกๆแบบมีเสมหะข้างใน คัดจมูกมีน้ำมูกใสค่ะ อาการเจ็บคอเริ่มหายทีนี้เริ่มปวดหัวไข้ขึ้น ตอนนั้นไปเดินเอาท์เลทคือแบบเฮ้ยรู้ตัวเลยว่า ไข้มาแล้ว แล้วก็จะเป็นลม ตอนแรกตรวจรอบแรกไม่เจอ negative แต่ด้วยความ ตะหงิดเพราะว่ามันประหลาด ก็ต้องตรวจอีกรอบนึงเพราะว่า ก็ คนรอบข้างก็อยู่ใช่ไหม ปรากฏเจอจ้ะ เกมจ้ะ โควิดอเมริกาแรงนะ ฉันอยู่เมืองไทยมาฉันไม่เคยติดเลยฉันมาติดที่เธอเนี่ยใช้ชีวิตกิ๊บกิ๊บ ใช้ชีวิตกิ๊บเก๋ ก็คือว่ารวยมาก นั่ง business class บินมาอเมริกาเพื่อมานอน แล้วเดี๋ยวก็จะกลับแล้วเนี่ย